สั่งสามีซื้อผ้าอนามัยให้ลูก คือไม่ได้บาปนะอันนี้มันแบบว่าเขาต้องออกไปคนเดียว เนี่ยที่รักอย่างนี้นะ อะไรตอนนี้ถ่ายคลิปหมดอะชีวิตอะ <laughs> ชีวิตอะโชว์คนหมดอะ สามีไปซื้อของมานะจ๊ะ ทุกอย่างคือการถ่ายคลิป ซันดาร่าซันดาร่าชูโกเดซองอุปา เออซินตุเปซันดาร่า วีวี วันนี้นะคะ ซื้อของอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ได้อะโวคาโดกับมะม่วงนะคะ มะนาวเขียว ตัวนี้อร่อยนะคะไว้นั่งกินเล่น สบู่อาบน้ำ หมดไปเท่าไหร่วันนี้ หกสิบสามยูโรนะคะ สามีนางไปซื้อผ้าอนามัยให้ลูกแล้วก็แวะไปทำงานนี่นะคะดีมากนาง นางซื้อขิงมาอีกแล้วโอ้โหสวยมาก นี่นะคะของวันนี้ของเรา
น่าจะไม่มาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วล่ะ ถ้าลงวันที่หนึ่งสัตว์ในกลุ่มแมงมุมที่ชักใย
ใหญ่มาก
ตามเพดานบ้าน